คอย เอาลงเอาลงหมอบ คอยหมอบคอยหมอบคอยนอน นอนหมอบนอน นอน มาลุกขึ้นมานั่งไม่เอามาชิดเร็วเร็วเร็วมาชิดนี่ ชิดมานั่ง นั่งนั่ง สวัสดี เอาลงขาเจ็บ ไปขาเจ็บ เอาหนีมีตัวหนึ่งขาเจ็บพูดขาเจ็บ มาบี้มารถนี่มารถ รถมา มารถปุ๊บหมอบ นอนคอยพี่นั่งไม่เอานอนพี่นั่ง คอยผู้คอยพี่นั่ง นั่งลงสวัสดีครับ ยืนมา มาเดินมาใครใครหนีเมื่อกี้ไม่ให้กินขนม คอยมานี่มาไม่เอามาไม่หมอบ คอยเร็วเร็ว คอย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 มา มาโดนไม่เอาไม่เอามา คอยคอยคอยมานี่มานี่มานั่ง นั่งสวัสดีครับ มา มาเร็วเร็วเร็วโดด เร็ว เร็วไอ้มานี่มานั่ง สวัสดีครับ ยืน มามาเร็วมานี่มามาแล้วสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเร็วเร็วไม่เอาสวัสดี มาเร็วมา มาดิมา มาดีมากมา มามาแล้วดิ ดีมา ม็อบ นอน คอยเจ็บ เจ็บ ยกสูง ดีมาคอย มามายก ขึ้นไปไป เบอร์มานี่มาเบอร์มาพักเขียวมาหาพ่อเร็วเบอร์มานี่มา เร็ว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 มานี่มาเบอร์เบอร์มานี่ก่อนมามาอุ้มมามาเล่นเล่นเล่นหาพ่อหาพ่อหาพ่อมาชิด มาชิด ชิดเร็ว หนีไปไหนมาก็ไม่รู้นั่ง นั่ง คอยมานี่มาเบบี้มา มา มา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 ชิดชิดชิดเบบี้มาโดดโดดขึ้นหลังขึ้นหลังเร็วสวัสดีเบอร์เบอร์มานี่มา เบอร์นั่ง นั่งสวัสดีครับ